สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่น combo จั่วการ์ด แล้วก็จั่วการ์ด แล้วก็จั่วการ์ด จั่วการ์ด จั่วการ์ด จั่วการ์ดกันค่ะ หลักๆ ไอ combo เนี้ยมันจะต้องทำตามเงื่อนไขให้ครบ แล้วก็มีการคิดคำนวณนิดหน่อย แล้วก็จะสามารถชนะได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ อีกอย่างหนึ่ง combo เนี้ยในปัจจุบันยังไม่มีการ์ดที่เคาน์เตอร์ได้นะ มันดีมากๆ และเราจะเริ่มปฏิบัติการใน turn ที่เจ็ด ตอนนี้ทำได้แค่ยื้อไปก่อน
So pretty.
ให้ตีฟรีเลยครับ ปุ้งปุ้ง ผ่าน turn ของฉัน จั่วการ์ด อ่า ตัวนี้ก็อยู่ใน combo เช่นกัน ประกาศจับ อัญเชิญตัวหนึ่ง cost ขึ้นมา นกอีก๋อย <laughs> อ้าว เพิ่งขึ้นมาเอง โอ้ย รอบที่สี่ จั่วการ์ด ทหารเฟ ย
These old eyes still see far.
ศ จะพวกเลือดหนึ่งทั้งหลาย จะต้องโดนออกจากสนาม
Never lost a fair game or played one.
ปีดปีดทำผิดกฎต้อง ออกไป
Who says I don't share?
เป๊ะ บูม
Light the signal fire.
แตกสี่สวยพี่สวย จบ turn turn ของฉัน จั่วการ์ด เฮ้ย เข้าใกล้แล้ว โจมตีเลยละกัน Attack เฮ้ย No แมงมุมตัวนี้โกงครับ เขาอีโวมา ไม่เป็นไร เราทำใจได้ ลาก่อน ที เอฟ เดี๋ยวเราจั่วหาใหม่ โพสสอง แล้วก็จั่วการ์ดอีกสองใบ จั่วการ์ด แล้วก็จั่วการ์ด เออ นี่ไง จบ turn รอบที่หก ตอนเนี้ยการ์ดบนมือเราค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพอเราทำ combo ใช่ไหม การ์ดบนมือเราจะเยอะแบบเยอะมากๆเลย จะต้องมีการทำลายการ์ดทิ้งออกไปบ้าง ครับผม ตายก็ได้ครับ น้องซัวตอบโจทย์มาก ทำลายการ์ดแมงป่อง เราจะได้แมงป่องฟรี ใช้ red card ทำลายลูกแมงมุม ซะ
I'm always up for a round or two.
แปะ แปะ สังเวยตัวเองอย่างนั้นเหรอ แบบนี้การ์ดเราก็ไม่คุ้มดิ
Something for all of you.
แปะ โอ้โห
What will you have?
สดชื่น ผ่าน รอบที่เจ็ด turn ของฉัน จั่วการ์ด มันก็โอเคนะ เอ้ย การ์ดลูกเต๋าเรายังไม่มาเลยว่ะ อืม ไปแบบฝืนๆก็ได้ เริ่มปฏิบัติการใช้ปืนใหญ่ทำให้เกิดผล plunder แล้วก็ใช้ Smooth E ไม่มีโฟม
Close your eyes and drift away.
ติดผล plunder Smooth E จะลด cost ลงสอง โอเค ดีนะ ที่ Smooth E เนี่ยเขาใช้ความสามารถไปแล้ว ต่อไป pick a card ส่งการ์ดกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะได้จั่วสามใบ ซึ่งไอ้สามใบนั้นเนี่ยมันจะเป็น fleeting หมดเลย เสียดายการ์ดสำคัญเรายังไม่มา ช้าไปหน่อย เอ้ย มาแล้ว เราใช้คอร์สนิดเดียว เพราะว่า Smooth ลด cost ให้แล้ว
How can Brom help?
ถ้าเกิดว่ามาสองใบนะ Perfect Combo เลย ขอลองหาหน่อย โพสสอง จั่วสอง ลูกเต๋า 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 ไม่มี เอ่อ น้องซัว ทำลาย Smooth Smooth ไม่ค่อยจำเป็นแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าการ์ดที่เราจะเล่นอ่ะ มันเหลือศูนย์ คอร์สแล้ว
My shield is my show me your best.
โอเค ปั้ง จั่วการ์ดหนึ่งใบก็ยังไม่ใช่ ก่อนที่ลูกเต๋าจะถูกทำลาย ถ่ายเอกสาร สี่ใบเข้าไปใน deck เล่นคู่กับนี่ ลุง เจ้าป่าน้อย
Keep up, keep up.
ขี้บับ ขี้บับ อืม อันนี้ต่อ
Shelly, race ya.
เสียงน่ารักจัง จบ turn
It is easy, see?
จั่วการ์ด อีกสักใบปึ๊บ
I told you, I can't actually fly.
อื ม ดูดี ดูดี
Nothing escapes my watch.
ใช้ Extra
There's a right tool for everything.
เซวี่เขาจะ Copy การ์ดที่เราจั่วขึ้นมานะ ทุกๆครั้งเลย ซึ่งการ์ดใบนั้นอาจจะเป็น Fleeting อะ เจ้าปลา จั่วการ์ดหนึ่งใบ ปึ๊บ
I told you, I can't actually fly.
แล้ว ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งใบ ซึ่งมันจะกลายเป็น Fleeting ทั้งคู่เลย Attack โอ้
You are safe with Brawl.
ลืม ปลา Elusive สามตัวข้างล่าง <laughs> จบเลย สังหารตัวเอง เราใช้ Pick a Card ครั้งหน้า การ์ดเราเยอะแน่ เอา Pick a Card อีกใบออก มาหกแปดใบ มันจะต้องมีใบสองใบอะที่โดนตัดออก เพราะว่ามันจะแบบล้นมืออะ โอ้ ตายแล้วเจ้าปลาน้อย ลาก่อน เออ ผ่าน อ่าด้วยผลของ Pick a Card จั่วตึ้งตึ้ง
Double trouble.
จั่วตึ้งตึ้ง
Could use two of me.
จั่วตึ้งตึ้ง
Built to spec.
เห็นไหม เต็มมือ ไอ้นี่เวียเจ้าไก่หิมะ
Eternal winter.
ไม่มีตัวนะ ใช้ปืนใหญ่พันเดอร์ สมูทอีลดคอร์ส
Surrender to the melody.
โหลดแบบไม่รู้จะลดยังไงล่ะ
I bring the storm.
อย่าทำเรา
This is fun, yes?
เลย การ์ด spell อุ้มมือหมี ชื่อลบแปด เจ็บน้อยก็ต้องตัวนี้มาบล็อก เหลือสิบสอง เรามีหลายตัวไม่ต้องห่วง ชื่อ เอื้อเฮือ
What?
จ้า แอะ ใช้การ์ด smooth ลดคอร์สอีกสอง
Come on a musical journey.
คือลดจนแบบ แจกฟรีแล้วอะ เซวี่
Finest gear for Piltover's finest.
ทีเนี้ยเราต้องลดการ์ดบนมือของเราออกแล้ว เพราะว่าพอจั่วอีกครั้งหนึ่งใช่ปะ เราจะได้มาสามใบเลย
You dream it, I'll build it.
พยายามทำให้การ์ดบนมือเหลือน้อยที่สุด อัดเข้าไป อันนี้ด้วย เหลือน้อยละ โอเค จบ turn
It is easy, see?
turn ของฉัน จั่วการ์ด
More equipment for the field.
ดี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 ได้ลุงสามใบ ตอนนี้มีทั้งหมดสิบสองใบ ใช้การ์ดลูกเต๋า ถ่ายเอกสารลุงอีกสี่ใบ กลายเป็นสิบหก ความสามารถของลุงเมื่ออัญเชิญเขาจะ จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่ง
Maybe with those Hexland specs, eh?
ใบ ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ combo แบบ perfect เลยนะ เราจำเป็นจะต้องมีลูกเต๋าอยู่บนมือสองใบ เพื่อให้ลูกเต๋าถ่ายเอกสารลูกเต๋าเข้าไปใน deck พอเราจั่วได้ลูกเต๋าใช่ไหม เราก็จะได้ก๊อปปี้ของลูกเต๋ามา แล้วเราก็เอาไปถ่ายเอกสารลุง แล้วก็ถ่ายเอกสารลูกเต๋าแบบวนกันอยู่อย่างเงี้ย มันจะมีใน deck คือลุงกับลูกเต๋าอะเยอะมาก แล้วเราก็ใช้ลุงแบบรัวๆเลย บังคับให้ศัตรูอะจั่วการ์ด จั่วการ์ด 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 แล้วก็จั่วการ์ดไปเรื่อยๆ Pick a card ทำลายการ์ด เอาลุงขึ้นไป
Horses and
อ่ะได้ลุงมาอีก
Maybe with those Hexland specs, eh?
จั่วการ์ด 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 จั่ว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 การ์ด
Easy!